ออกตัวไปแล้วครับ โอ้ช็อตในโค้งแรกเหมือนจะเป็นรถสีขาวๆ โอ้โห บอกเลยว่าไว้ซี่เหมารุ่นนี้เยอะมากเลยครับดูครับเขียวกันหมดเลยครับ เอา โอ้โค้งขวาแรกไม่มีใครยอมใครเลยครับ
เจ็ดสิบหก ครับนำมาเป็นอันดับหนึ่งครับ หมายเลข เจ็ดสิบหก
เป็น
ประชาประชาสมพงษ์
ประชาสมพงษ์ค่ะ สวนขิงเรซิ่งทีมค่ะ
ติดแล้วครับ
เอาละฮะ
นี่ขี่กันมาเป็นขบวนเลยนะฮะเหมือนขบวนพาเหรดนะครับ ติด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 กันมาเลยฮะ
นินจา สี่ร้อย จากสวนขิงเรซซิ่งซิ่งทีมครับประชาสมพงษ์ครับขึ้นนำเป็นอันดับหนึ่งอยู่ตอนนี้รถสีเขียวๆ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับถ้ามีคลาส B ฮะ
อันดับสองครับ เขียวซีดครับแล้วก็มีม่วงแบบนี้ซี
เขียวซีด
พี ทู Racing Team ครับจริงๆซื้อกระป๋องเดียวกัน
แต่ตากแดด
ซี พี ทู ชอบเอารถไปตากแดด
อ๋อ
เลซีด
ทำไม ทำไมอะคะ
มันเคี้ยวใบกระท่อมครับ <laughs> ไอ้นี่อุ้ย
โอ้ตัด โอ้โห ตัดล้อหน้ากันแบบนี้เลยฮะร้อยอาร์
โอ้ย เอาละครับตรงนี้ไม่ต้องยกครับมายาวๆครับ
มายาวๆครับ
ทัด
กดมาเลยครับ แลบแรกฮะ
ต้องบอกว่ารถของประชาสมพงษ์เนี่ยแรงจริงนะครับ หนึ่งนาทีอ้าว
เอาทะลุไปแล้ว ยังอ่ะ
สิบเจ็ดฮะสิบเจ็ด
ไม่อ่ะเดี๋ยวนะ
รถของทัศน์เนี่ยทำเวลาต่อรอบได้ดีกว่านะครับแล้วก็ทำความเร็วสูงสุดในสนามอยู่ตอนนี้ หนึ่งร้อยแปดจุดหนึ่งแปดหนึ่ง ฉะนั้นแล้วประชาสมพงษ์อย่านิ่งนอนใจครับ คนเร็วอยู่ข้างหลังครับ
Super Sport หกร้อย ซี ซี นะครับ Super Sport หกร้อย ซี ซี please bring your bike to the gate. Super Sport หกร้อย ซี ซี If you are ready, please bring your bike to the gate. Please bring your bike to the gate. นำรถไปที่ปากทาง pit ด่วนเลยครับ Super Sport หกร้อย ซี ซี นำรถไปที่ปากทาง pit ด่วนเลยครับ เวลาเรา delay นะฮะ
แต่อย่างที่บอกนะคะ
เอาครับสวนขิงครับคนที่กดดันคุณอยู่ข้างหลังไม่ธรรมดาครับแล้วเขาเร็วมากครับ จาก ซี พี ทู แล้วกำลังจะขวาตรงนี้ ในหน้าที่หมายเลขเก้าเก้าเจ็ดนะครับธนวัฒน์นะครับ จากพรเพชรเรซซิ่งสามคันหัวแถวไม่ธรรมดาดังนั้นเลยครับท่านผู้ชมครับ แต่อย่าลืมครับนี่คือคลาส B
ครับ B ครับผม
ใช่อ่ะ อย่างที่บอกอ่ะ รุ่นนี้นะคะคลาส B มี time limit ด้วยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดอะค่ะ
เอาล่ะ เอาล่ะ
มันปริมปริม
ท่านผู้ชมครับ ถ้ารอบต่อไปเห็นเวลาที่ขึ้นอยู่บนจอไหมครับ last lap ถ้าใครเร็วกว่าหนึ่งนาทีสิบเจ็ดนั่นคือเป็นการจบชีวิตเลยครับ ต่อให้เร็วแค่ไหนก็ไม่ได้ถ้วยครับ เพราะรุ่นนี้เป็นคลาส B เรา limit นักแข่งไว้ว่าต้องไม่เกินหนึ่งนาทีสิบเจ็ดวินาทีครับ ซึ่งตอนนี้ครับ ธนวัฒน์ จะ ธนวัฒน์ทัศน์ประชาก็ไม่กล้าแซงกันไม่กล้าแลกครับ เพราะว่ากลัวจะทำให้รถตัวเองนั้น เร็วกว่าเวลาที่ time limit กำหนด ถึงเข้าที่หนึ่งไปก็ไม่ได้ถ้วยครับ เอออย่างเงี้ยไม่เอามาเล่นในภาค
พอดีทีมงานแจ้งมานะฮะว่ารุ่นต่อไปนะครับ Honda ครับกับสกูตเตอร์ สองร้อย ซีซี นะครับ Honda ครับและสกูตเตอร์ สองร้อย ซีซี นำรถไปติด transponder ได้เลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ
นำรถไปติด transponder เลยครับสกูตเตอร์สองร้อย
กำ
ซีซี and Honda ครับ please get your transponder ต่อฮะ เชิญเลยครับ
เข้าสู่ตัดเวลาแล้วครับเรียบร้อย
มีไหมฮะ มีไหมฮะ
เรียบร้อย
โดนไหม
แล้ว แล้ว
โดนไหมโดน โดนไหมโดน โอ
โอ้ ย
มินเมมินเม
สิบเจ็ดเก่งเดียว
เดี๋ยวมาดูกันครับเพื่อนผู้ชมครับว่าใครจะขาวเปลี่ยนก่อนคนแรก <laughs> ผมใช้คำนี้แล้วกัน ขาวเปลี่ยนฟาว <laughs> เอาครับ
เหมือนเมื่อวานอะที่แบบว่าปริมปริมนะคะ
ปิ่มเลยนะ
อ่า
เขาเรียกว่าห้อยไว้ด้วยเส้นผมนะฮะจุดศูนย์ศูนย์แปดอย่างนี้ก็ยังได้อยู่นะครับ
ครับ ตอนนี้รถของประชาสมพงษ์อ่ะเวลาต่อรอบช้ากว่าผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงช้ากว่า
เดี๋ยวนะในคอมเมนต์ทางบ้านเขาบอกว่าเขียวมินมินไม่ใช่ซีดนะ <laughs> ใช่ใช่
อ๋ออันนี้เขียวมิ้นเหรอ ขอโทษแถวบ้านไม่มี อ่า
แถวบ้านมีแต่สะระแหน่ไม่มีมิ้น
ใช่ไม่แถวบ้านผมมีแต่ซาลายไม่มีมิ้น
ทางบ้านบอกแปดสิบสามสู้ๆนะยี่สิบห้าลึกๆหน่อยอะไรลึกๆหน่อยอ่ะ
ยี่ ยี่ห้าถ้าลึกกว่านี้ก็ทะลุแล้วครับตอนนี้ยี่ห้าเนี่ย
ลึกๆหน่อยยี่สิบห้าอยู่ไหนทัดอันดับสามนะฮะ
หมายเลข ครับ
ตอนนี้เวลาเขาก็ปริมๆแล้วนะคะ
คือตอนนี้ถ้าทัดลึกกว่านี้ ทัดทัดน่าจะพับเพียบอะเรียบร้อย
ซูเปอร์สปอร์ตหกร้อยซีซีครับซูเปอร์สปอร์ตหกร้อยซีซีนำรถไปที่ปากทาง pit ครับซูเปอร์สปอร์ตหกร้อย
โอ้ย
ซีซีซูเปอร์สปอร์ตหกร้อย ซีซี Please bring your bike to the gate. Please bring your bike to the gate.
หนึ่งนาทีจุดหนึ่งเจ็ดศูนย์สามเจ็ด
อันนี้ก็ปริ่มเหมือนกันนะ
ศูนย์สามเจ็ด
เหลืออีกสามรอบสนามค่ะสำหรับรุ่นนี้นะซูเปอร์
มีเสียงมีเสียงปรบมือหรือแบบเสียงซาวอะไรใหญ่ๆไหม จะได้ต้อนรับใครทะลุก็แบบต้อนรับสู่ class A เฮ้
คอมเมนต์จากทางบ้านนะฮะถ้าอมดีคุณคือผู้ชนะอมอะไรครับ
อมเวลา
อมไม่อมอยู่ที่ทางตรงนะฮะ มานะครับเก้าเก้าเจ็ด
อ้าวมา
เก้าเก้าเจ็ดกับสองห้าครับนี่ครับหันมามองหน้าเพื่อนครับ อ้าวนายไปก่อนเลย
เอ้า
ซูเปอร์สปอร์ตหกร้อยซีซีครับ
เพื่อ
SuperSport หกร้อยซีซีนำรถไปที่ปากทาง pit ครับ เอาละครับแล้วก็ซัดกันต่อครับผ่านทางตรงไปแล้ว อยู่ที่ว่าเกมอยู่ที่ว่าใครจะยืดได้เท่าไหร่นะครับ
เอ้า ทะลุไปแล้วหนึ่งค่ะตอนนี้มีทะลุไปแล้ว
เรียบร้อย
กลางกลุ่มทะลุหนึ่งครับ
หมายเลขสามสิบเจ็ดค่ะยินดีด้วยค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ class A ครับ
ค่ะคุณสุทวีสุริยะวงศาค่ะ
เอาละครับตอนนี้เป็นจังหวะการยืดนะครับ หมายเลขเก้าเก้าเจ็ดนะฮะยืดทิ้งมาประมาณ เกือบหนึ่งวิยังไม่ถึงนะฮะยังไม่ถึง ไปแล้วครับยาวไปแล้วฮะ โอ้โหออกจากร้อย อาร์ เข้า เอส หนึ่ง คนเดียวเลยครับ เข้า เอส หนึ่ง มาคนเดียวตามด้วยหมายเลขยี่สิบห้าครับทัดครับ
รักใครชอบใครเชียร์ใครครับพิมพ์มาเลยครับ
ไอ ดี Helmet ซี พี ทู Racing Team ตามมาติดๆนะฮะ
เอาละฮะ
กับพรเพชร Racing Team นะครับส่งเข้าประกวด สองคันนี้ไล่กันอยู่ครับอันดับสาม
คือตอนนี้
สี่ ห้าตอนนี้บวกกันมา ไม่รู้ว่าเกมจะเปลี่ยนหรือเปล่านะฮะ
หมายเลขแปด
ไอดี Helmet อยู่หลังสุดนะครับ
แปด ร็อบสแตมเป็นนักแข่งต่างชาติครับบีบี้เข้ามาเดี๋ยวมีหนึ่งสิบหกแล้วครับ เรียบร้อย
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 หมายเลขเก้าเก้าเจ็ดนะ
โอ้โหทัดก็ไปเหมือนกันครับ
อ้าวทัดด้วยครับทัดทะลุครับ ซี พี ทู
อันดับหนึ่งอันดับสอง bye bye ฮะ
เรียบร้อย
ลากตัวเองออกจากเกมการแข่งขันครับผม
ตอนนี้ประชาสมพงษ์เป็นประชาสมใจครับ ขี่ที่สามแต่ได้ที่หนึ่ง
Super Sport หกร้อยครับ Super Sport หกร้อยนำรถไปที่ปากทาง pit ครับ Super Sport หกร้อย Super Sport หกร้อย
ผู้
please bring your bike to the gate please bring your bike to the gate now.
ผู้บริหาร ผู้บริหาร ซี พี ทู ทำงานยังไงครับไหนเมื่อวานคุณขิงใส่ผมว่าคุณเป๊ะไงครับ ทีม ซี พี ทู เอ๊ะเมื่อวาน
เป๊ะครับหนึ่งหกเก้าสี่เก้าครับเลขที่ออกครับ
ไม่เมื่อวานหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์สี่แล้วเขาขิงใส่ผมไงว่าไม่ได้แดกกูหรอก
เรียบร้อยครับ ได้กินแล้วฮะตอนนี้
ครับ
ตอนนี้ตอนนี้ถ้าคร่าวๆทะลุไปกี่คันคะพี่ซีด
ใครเอาป้ายเวลาซี
ตอนนี้
พี ทู ไปเนี่ย
ตอนนี้มีทะลุไปสี่คันถ้วนครับ มีทั้งหัวกลุ่มและกลางกลุ่มนะฮะ
ทีมงานก็ต้องคุมเวลากันให้ดีนะคะสำหรับเหลือหนึ่งรอบสุดท้ายเป็น last lap แล้วนะคะ
เข้าที่หนึ่งต้องดีใจนะฮะ แต่อันนี้เข้าที่หนึ่งอ้าวเซ็งเฉย
ตอนนี้ประชา สมพงษ์ครับ
Super Sport หกร้อย ซี ซี Super Sport six hundred please bring your bike to the gate. Bring your bike to the gate. The gate will be closed in two minutes.
อ่าจบแล้วนะคะสำหรับรุ่นซุปเปอร์
เฮ้ยยังเหลืออยู่คันหนึ่งไหมเหรอไอเดีย
เหลือเหลือห้อยอยู่คันหนึ่งครับไอ
เหลือห้อยอยู่คันหนึ่งไหมเหรอติด
ดี ครับ ติดครับ เพราะหนึ่งสองไปแล้วฮะ
ไอ้คันนั้นไง
ค่ะในรุ่นนี้นะคะ
ไอ้คันสีแดงใช่ไหม ต้องดูอีกที ต้องดูประกาศ Official อีกทีฮะ
ในรุ่นนี้นะคะสปอร์ต
น่ะ
Super Sport สี่ร้อย ซี ซี Class B จบลงไปแล้วนะคะในรุ่นถัดไปค่ะพี่ซิกเราก็มาเพิ่มความมันในรุ่นถัดไปถูกไหมคะ
อ๋อ
รุ่นถัดไปคือไฮไลท์ของการแข่งขันพักข้าวเที่ยงนะฮะ
อ๋อทะลุไปหนึ่ง
ใครที่หิวข้าวแล้วรุ่นนี้อาจจะวางช้อนไม่ได้เลยนะครับ
ถูกต้องค่ะรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นไฮไลท์รุ่นหนึ่งเลยทีเดียวนะเสียงเครื่องยนต์มันเร้าใจซะทีเดียวนะคะในรุ่น Super Sport หกร้อย ซี ซี ค่ะ
เป็นรุ่นที่เร่งอะดรีนาลีนได้ดีมาก
หนูชอบเสียงท่อในรุ่นนี้มากเลยนะสำหรับในรุ่นของ Super Sport หกร้อย ซี ซี ใน grid start นะคะใน track ของเราวันนี้สำหรับรุ่นนี้นะคะมีทั้งหมด เก้า คันค่ะ
คุณผู้ชมครับในช่วงพักเที่ยงนะครับกิจกรรมของเราไม่หยุดนะครับก็ยังสามารถจะเดินชมนะครับแล้วก็นะครับร่วมสนุกในกิจกรรมต่างๆในสนามกันได้นะครับสำหรับท่านใดที่ร่วมกิจกรรมนะครับกับ SuperBikeMag Trackday and Trophy ในวันนี้ครับ
ครับผม ตอนนี้เป็นรุ่นของ Super Sport หกร้อย ซี ซี นะครับ Super Sport หกร้อย ซี ซี ที่กำลังเข้าสู่กริดการแข่งขันนะฮะ Super Sport หกร้อย ซี ซี นะครับ นำรถไปที่ปากทาง pit ด่วนเลยครับ Super Sport six hundred cc please bring your bike to the gate. Your session your race session already started ten minutes ago. Your session already started ten minutes ago. You have ten minutes left.
เน้นย้ำนะคะ
Parade.
เน้นย้ำประชาสัมพันธ์นะคะ อย่างที่บอกนะคะ ท่านมาเยี่ยมชมกิจกรรมในงานของเราในวันนี้แล้วนะคะ ปากทางเข้าของเรานะคะ จะมีคูปองจับรางวัล lucky draw นะคะ ร่วมลุ้นรับของรางวัลจากสปอนเซอร์ของเรานะคะ ท่านใดที่ได้รับคูปองมาแล้วนะคะ ยังไม่ได้เขียนชื่อนะคะ รีบๆเขียนชื่อแล้วก็มาหย่อนลงในกล่องรับคูปองของเรานะคะ